สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องแร่ภูไมท์หรือภูไมท์ซัลเฟตนะครับมีเพื่อนๆถามมานะครับว่า ไอตัวภูไมท์เนี่ยเขาใช้กันยังไงมันมี ภูไมท์แบบทั่วไปแบบเป็นกระสอบเลยแล้วก็มีพวกภูไมท์ซัลเฟต เป็นกระสอบเหลืองกับกระสอบแดงเนี่ยเขาใช้กันยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปค้นข้อมูลมานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านนี้ที่ถามมาก็เลยจะมาเล่าในคลิปนี้เล่าสู่กันฟังหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับ สอบขาวสอบเหลืองสอบแดงเนี่ยใช้กันยังไงก็จะมีหัวข้อภูไมท์คืออะไรทำอะไรได้บ้างดียังไง มีงานวิจัยไหมแล้วก็ภูไมท์เนี่ยราคาเท่าไหร่ตามท้องตลาดเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันนะครับ ปัญหาแรกนะครับภูไมท์เนี่ยคืออะไรหลายคนอยากรู้จริงๆว่ามันคืออะไรที่เขาว่าภูไมท์เนี่ยนะครับ ภูไมท์เนี่ยเป็นกลุ่มของหินแร่ภูเขาไฟจริงๆหินแร่ภูเขาไฟเนี่ย มันมีอยู่หลายชนิด นะครับหินแร่มันมีอะไรแต่ หนึ่งในนั้นคือภูไมท์นะครับซึ่งภูไมท์มีคุณสมบัติที่เด่นก็คือพื้นผิวสัมผัสมันจะมีรูพรุน เคยเห็นฟองน้ำที่เรานำมาล้างถ้วยหรือเป็นพวกปะการังฟองน้ำเนี่ย มันจะมีรูพรุนแบบนั้น นะครับเป็นจะมีรูพรุนแบบนั้นและความสามารถของรูพรุนนี่แหละนะครับมันใช้ดักจับตรึงธาตุและก๊าซต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นทางการเกษตรเขาจึงนำมาใช้ในหลองก้นหลุมต้นไม้การเตรียมดินพวกนี้เพื่อใช้ในการจับธาตุอาหารไว้ให้กับพืชและก็จะค่อยๆปลดปล่อยให้กับพืชลดการชะล้างสูญเสียโดยเฉพาะในนาดินทราย หรือปลูกในดินที่มัน ธาตุอาหารไม่ค่อยอยู่เป็นพวกดินทรายพวกนี้มันจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินแล้วก็ ยึดเหนี่ยวธาตุอาหารไว้แล้วก็ไม่ได้เป็น ปัญหาเกี่ยวกับว่าใส่ไปมากเนี่ยจะทำให้ pH ปรับค่าเพิ่มหรือลดลงเพราะว่าพวกนี้เนี่ย pH อยู่ประมาณ 6.5 ซึ่งเป็นกรดอ่อนออกไปหากลางๆเลยทีเดียวนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกวัสดุปูนปูนขาวปูนมาปูนโดไลไมต์พวกนี้ สรุป ภูไมท์ก็คือเป็นหินแร่ภูเขาไฟชนิดหนึ่งที่เขานำมาใช้ทางการเกษตร ใช้ในการจับยึดเกาะนะครับซึ่งไม่สามารถทำให้ดินเราเนี่ยมี pH เปลี่ยนไปได้อันนี้คือภูไมท์นะครับ แล้วภูไมท์ซัลเฟตล่ะมันคืออะไร รู้จักภูไมท์แล้วใช่ไหมครับเป็นหินแร่ภูเขาไฟภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยมันมีกระสอบเหลืองกับกระสอบแดงอันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับไม่ได้โฆษณาให้ชมรมเกษตรปลอดสารพิษแต่จริงๆก็อยากให้ทำเกษตรปลอดสารพิษนั่นแหละนะครับไม่ได้โฆษณาไม่ได้ค่าอะไรเลย แต่อยากทำความเข้าใจว่าไอ้เหลืองกับแดงเนี่ยกับขาวเนี่ยใช้กันยังไงนะครับและภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยมันคืออะไร ภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยถูกพัฒนามาจากหินแร่ภูเขาไฟเพียวๆก็คือไอตัวกระสอบขาวตัวภูไมท์เมื่อกี้นี่แหละ นะครับเขานำมาพัฒนา นะครับให้เป็นประโยชน์ทางดินโดยเฉพาะภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยในองค์ประกอบของมันจะมี1 silicic acid นะครับเป็นกรดซิลิซิกเป็นพวกซิลิคอนนั่นเอง ฟอสฟอรัสกำมะถันแคลเซียมแมงกานีสนะครับพวกนี้เนี่ยเน้นในการปรับโครงสร้างสภาพดินทำให้ดินร่วนซุย ดินน้ำซึมผ่านได้ง่าย แก้ดินที่เป็นเหนียวจัด แก้ดินดานแก้ดินแข็งพวกนี้ต้องแต่จริงๆมันต้องใช้เวลานะครับช่วยไล่เกลือออกจากเนื้อดิน นะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าไล่เกลือออกจากเนื้อดินยังไงนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มช่องว่างอากาศเพราะพวกนี้มันมีรูพรุนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ปัญหาคือช่วยไล่เกลือออกจากเนื้อดินเนี่ยทำไมมันไล่ได้ภูไมท์นะครับ ภูไมท์เนี่ยตัวภูไมท์ซัลเฟตก็ไปด้วยนะครับช่วยไล่เกลือออกจากเนื้อดินคือภูไมท์ซัลเฟต ถ้าใครเคยได้ฟังเรื่องยิปซัมที่ผมเคยทำคลิปเรื่องรายละเอียดไปแล้วเกี่ยวกับยิปซัมนะครับ จะเข้าใจว่าตัวนี้เนี่ยนะครับอธิบายได้เข้าใจคล้ายๆกันคือ ตัวภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยทาง ผู้ผลิตเนี่ยเขานำตัวภูไมท์ใช่ไหมครับกระสอบขาวเนี่ยนะครับ มาเขาเรียกว่าอะไร มา mix มา ผสมรวมกันกับ ฟอสโฟยิปซัมก็คือพวกยิปซัมนั่นเอง มันก็เลยได้ออกมาเป็นภูไมท์ซัลเฟตนะครับ ภูไมท์ซัลเฟตประกอบด้วยภูไมท์บวกกับฟอสโฟยิปซัม ซึ่งยิปซัมเนี่ยจะมีแคลเซียมซัลเฟตเป็นองค์ประกอบ พอประกอบกับภูไมท์มันจึงมีคุณสมบัติช่วยในการไล่เกลือออกจากเนื้อดิน คือคุณสมบัติของยิปซัมนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเราใส่ลงไปแล้วนะครับถ้าเป็นคุณสมบัติของยิปซัมที่มีอยู่ในภูไมท์ซัลเฟตเนี่ย มันจะแตกตัว ออกนะครับแล้วก็ตัวซัลเฟตหรือซัลเฟอร์กำมะถันเนี่ยมันจะจับตัวกับโซเดียมและออกไปจากเนื้อดินมันจะแทนที่ด้วยแคลเซียมในภูไมท์ลงไปในดินอันนี้คือการไล่เกลือออกจากเนื้อดินเป็นแบบเดียวกับยิปซัมเป๊ะเลยนะครับอันนี้ตัวภูไมท์ซัลเฟตจริงๆถ้าตามรูปแบบนี้ผมว่าก็น่าจะใช้แทนยิปซัมได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่า จริงๆไอ้ตัวภูไมท์ซัลเฟตมันหาได้ง่ายกว่ายิปซัมนะครับแล้วเอามาจากไหนไอ้พวกภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็คือภูเขาไฟ นะครับจริงๆ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไอ้ภูไมท์เนี่ยไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับไอ้ของชมรมเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยผมเองก็เคยใช้เหมือนกันใช้ดีเลยทีเดียวแหละนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะตอบตัวไว้ก่อนเคยใช้เหมือนกัน นะครับ ภูไมท์เนี่ยได้มาจาก ลาวาในแร่ภูเขาไฟตามภาพที่เห็นเนี่ย ซึ่งบ้านเราเนี่ยเขาได้มาจากถ้าผมจำไม่ผิดนะได้มาจากแถวจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ที่มันมีภูเขาอยู่แถวนั้นนะครับเข้าไปสัมปทานแล้วก็นำมาถลุงจนได้ภูไม้ออกมาที่เราใช้กันนะครับ แล้วภูไมท์ซัลเฟตมี2แบบ เลือกใช้ยังไงอ่ะทีนี้เอายังไงนะครับ ภูไมท์ซัลเฟตมันมีกระสอบเหลืองกับกระสอบแดงใช่ไหมครับ เราจะใช้ยังไงเอ๊ะมันใช้ต่างกันยังไงถ้าเขาทำมาเหลืองสอบหนึ่งแดงสอบหนึ่งมันต้องมีต่างละนะครับเขาถึงทำมา เฉลยนะครับ ภูไมท์ซัลเฟตกระสอบสีเหลืองทางด้านซ้ายมือใช้กับดินที่ปกติก็คือ pH อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เนี่ย ใช้ในการรองก้นหลุมอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะมีภูไมท์มัน ภูไมท์เนี่ยประมาณสัก 50% ไอ้สอบเหลืองเนี่ยเดี๋ยวจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะครับ ใช้ในดิน pH ปกติใช้ในการรองก้นหลุมหว่านรองพื้นอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับตามอัตราที่เขาแนะนำนะครับจะมีอัตราที่เขาแนะนำในกระสอบ ส่วนไอ้กระสอบแดงๆเนี่ยภูไมท์ซัลเฟตเนี่ยใช้ในดินที่เป็นด่างหรือดินเค็มก็ได้ นะครับเพราะ pH กระสอบแดงเนี่ยจะต่ำกว่ากระสอบเหลืองกระสอบเหลืองอยู่ประมาณสัก 6.5 แต่กระสอบแดงเนี่ยประมาณ 4.5 นะครับเดี๋ยวจะมีตัวเลขให้ดูเพราะฉะนั้นถ้ามัน pH ต่ำๆเนี่ยเขาจึงใช้ในการปรับปรุงค่าความเป็นด่างในดิน และเป็นดินที่มันมีเกลือนะครับดินที่มันมีเกลือดินเค็มนั่นเองเพราะตัวนี้มันมียิปซัมที่ในการจับนะครับจับแล้วก็เอาโซเดียมออกจากหน้าดินแล้วก็ pH ที่มันต่ำเนี่ยทำให้สามารถปรับสภาพ pH จาก สูงสูงลงมาให้มันเป็นประโยชน์กับพืชได้นะครับอันนี้ สอบเหลืองใช้ pH ในดินปกติสอบแดงใช้ในดินที่เป็นด่างหรือดินเค็มนะครับคงไม่งงนะครับเหลืองใช้ในดินปกติด่างใช้ในดินเค็มหรือดิน สอบแดงใช้ในดินเค็มหรือดินด่างต้องขออภัยด้วยนะครับเอาแล้ว ไอ้ดินเป็นกรดทำยังไงอ่ะทีนี้นะครับหลายคนสงสัย2กระสอบนี้ไม่ได้ใช้ในดินเป็นกรดนะครับใช้ในดินปกติกับดินด่างหรือดินเค็มแต่ถ้าดินเป็นกรดเราจะใช้พวกภูไม้ไม่ได้ต้องไปใช้พวกปูนในการปรับเช่นปูนขาวปูนมานปูนโดโลไมต์โอเคไหมครับ สรุปนะครับ เหลืองกับแดงเนี่ยเหลืองใช้ในดินปกติ pH ปกติแดงใช้ในดินเป็นด่างหรือดินเค็ม ส่วนดินท่านใดเป็นกรดให้ไปใช้ปูนขาวปูนมันปูนโดโลไมต์ใช้ภูไม้ไม่ได้นะครับแล้วธาตุอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างในภูไม้ภูไมท์ซัลเฟตสอบเหลืองสอบแดงเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบในนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็นำข้อมูลมาจากไทยกรีนโกนะครับขอขอบคุณชมรมเกษตรปลอดสารพิษไว้ณที่นี้ด้วยมีส่วนประกอบคือ ถ้าเป็นกระสอบเหลืองเนี่ยนะครับหรือกระสอบขาวก็ตามจะมีภูไม้คล้ายๆกันส่วนกระสอบขาวอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนกระสอบเหลืองเนี่ยภูไม้ 50% พวกนี้มี silicic acid ประกอบอยู่ในนั้นนะครับ มีซัลเฟตหรือซัลเฟอร์ 7% แคลเซียม 12% ฟอสฟอริก acid 0.2% แมกนีเซียม 0.01% เหล็ก 0.01% สังกะสี 0.05% ค่า pH ตัวนี้นะครับอยู่ 6.5 เพราะฉะนั้นใช้ลงไปในดินเนี่ยมันไม่ได้ทำ pH เพิ่มหรือลด เขานำไอ้สอบเหลืองเนี่ยมาเพื่อปรับให้ดินโครงสร้างมันร่วนซุยและยับ ยึดจับธาตุอาหารได้ดีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าดินท่านเป็นกรดต้องไปใช้ปูนนะครับถ้าดินเป็นด่างเนี่ยก็ไปใช้พวกกระสอบแดงได้ภูไมท์กระสอบแดงนะครับสอบนี้ใช้ในดินปกตินะครับ ต่อมาไอ้พวกกระสอบแดง กระสอบแดงมีภูไมท์อยู่ 30% แต่สอบเหลืองเมื่อกี้มีเท่าไหร่นะครับมี 50 แต่สอบแดงเนี่ยมี 30 ซัลเฟตแคลเซียมฟอสฟอริก acid แมกนีเซียมเหล็กสังกะสี เท่ากันกับกระสอบเหลืองยกเว้นภูไมท์คือ 30 แต่ข้อที่ 8 pH ค่ากรดด่าง ตัวสอบแดงเนี่ย pH 4.5 แต่สอบเหลือง pH 6.5 เพราะฉะนั้นกระสอบแดงใช้ในการปรับสภาพดินเป็นด่างและดินเค็มได้นะครับตัวนี้พวกวันนี้บรรจุประมาณ 20 กิโลกรัมนะครับ และนิยมใช้ในเกษตรแบบใดกันบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้นิยมใช้ในเกษตรอินทรีย์เพราะหินแร่พวกนี้มันทำมาจากวัสดุธรรมชาติคือหินภูเขาไฟนั่นเอง มันจึงนิยมใช้ในเกษตรอินทรีย์กันมากถามว่าเกษตรเคมีใช้ได้ไหมได้ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้หมดทุกประเภทเลยจะเป็นอินทรีย์เคมีก็ได้ นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับแต่นิยมใช้ในเกษตรอินทรีย์เท่านั้นเอง แล้วประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้างไอ้พวกภูไมท์ซัลเฟตสอบเหลืองสอบแดงพวกนี้นะครับเดี๋ยวไปดูประโยชน์กัน ขอบคุณข้อมูลนี้จากเว็บเกษตรลุงคิม .com นะครับ ตัวแรกนะครับ silicic acid หรือพวกเนื้อภูไมท์นั่นเอง นะครับเนื้อภูไมท์นั่นเอง พวกนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้พืชแข็งแรงลดการทำลายของพวกราไรศัตรูพืชถามว่าทำไมแข็งแรง silicic acid มันคืออะไรรู้ไหมครับ ซิลิคอนที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะจำได้ไหมครับพอมันเข้าไปมันจะไปทำให้โครงสร้างพวกผนังเซลล์ต่างๆมันแข็งแรงพืชมันเจาะได้ยากเวลา ขออภัยนะครับแมลงมันเจาะได้ยากเวลาหนอนแมลงอ่อนๆเนี่ยมันกินเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับผนังเซลล์พืชที่มันแข็งจริงๆเนื่องจากพวก silicic acid ใส่ภูไมท์เข้าไปเนี่ย ฟันมันหักเขาว่างั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ก็น่าศึกษาพอสมควรนะครับเกี่ยวกับภูไมท์ตัวที่2ก็คือองค์ประกอบของไม้ซัลเฟตเนี่ยก็คือแคลเซียม นะครับแคลเซียมเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแคลเซียมคาร์บอเนตจะทำให้ปลายรากพวกยอดโครงสร้างผนังเซลล์ต่างๆเนี่ย นะครับโดยเฉพาะการแตกรากแตกยอดเนี่ยแตกได้ดีนะครับแล้วก็พวกผนังเซลล์เนี่ยเกสรตัวผู้เนี่ยมันจะยืดยาวแล้วก็ผสมเกสรได้ดีเพราะแคลเซียมซึ่งผมได้ทำละเอียดเรื่องแคลเซียมไว้ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ส่วนแมกนีเซียมเนี่ยอยู่ในรูปของแมกนีเซียมคาร์บอเนต นะครับคล้ายๆเหมือนกับโดโลไมต์เลยใช่ไหมครับแคลเซียมกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับพวกนี้จะเป็นองค์ประกอบของพวกคลอโรฟิลใช่ไหมครับทำให้พืชใบเขียวดีพวกนี้นะครับส่วนฟอสฟอริก acid พวกนี้ช่วยในการสังเคราะห์แสงสร้างแป้งน้ำตาลในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับส่วนซัลเฟตพวกกำมะถันเนี่ย ช่วยในการเจริญเติบโตของรากถ้าอาการขามจะคล้ายๆกับพวกไนโตรเจนแต่พวกนี้จะไม่ร่วงนะครับ มันจะสร้างพวกสีพวกกลิ่นให้พืชเราเช่นพวกหอมกะหล่ำปลีมัสตาร์ดพวกนี้พวกหอมเนี่ยจะมีกลิ่นแรงถ้ามีพวกกำมะถันเยอะนะครับส่วนเหล็กเนี่ยเป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ของคลอโรฟิลล์ถ้ามันขาดเหล็ก พืชจะมีสีเหลืองซีดบริเวณปลายยอดก่อนนะครับส่วนต่อมาก็คือสังกะสีตัวสุดท้ายช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนเป็นองค์ประกอบของ โปรตีนต่างๆพวกคลอโรฟิลล์ฮอร์โมน indolebutyric acid หรือ IAA พวกนี้นะครับ มันจะมีองค์ประกอบของภูไมท์ซัลเฟตและก็ประโยชน์ตามที่ผมกล่าวมาตามข้อมูลจากเว็บของเกษตรลุงคิม .com นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากลุงคิม .com ด้วยนะครับ ประโยชน์ต่อมานะครับ หากพี่น้องเกษตรกรใช้เนี่ย อันนี้ที่เขาว่าไว้ใน เว็บไซต์ของไทกีนาโกนะครับที่เรามาเล่าเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งที่ผมนำข้อมูลตรงนี้มาก็คือเกษตรพอเพียง .com นะครับ เขาว่ากันว่านะครับปกติในดินเราเนี่ยจะมีการสูญเสียโดยเฉพาะดินทรายเนาะ น้ำฝนตกมาเนี่ยไหลไปหมดจริงๆงานวิจัยหลายตัวก็ประมาณสัก 80 90 95% ก็มีอันนี้เขากำหนดไว้90 95 ก็จะถูกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าป้องกันการสูญเสียพวกนี้เนี่ยถ้าใส่ภูไมท์ซัลเฟตลงไปนะครับเช่น ผสมกับปุ๋ยเคมีอัตราส่วน1:5ภูไมท์1กิโลปุ๋ยเคมี5กิโลอย่างเงี้ยนะครับหรือผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ภูไมท์1ส่วน1กิโลปุ๋ยอินทรีย์10ส่วน จะลดการชะล้างลงเหลือเพียงแค่ 5-10 หมายถึงว่า100เนี่ย จะลดการจะชะล้างเพียง 5-10 เท่านั้นเองนะครับจะเหลือประมาณ 90-95 ทีเดียวกลับกันเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ แล้วปุ๋ยที่เกษตรกรใส่ลงไปเนี่ยถ้ามันได้ภูไมท์ซัลเฟตหรือภูไมท์พวกนี้จับเกาะไว้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆปุ๋ยที่ละลายช้าค่อยๆปลดปล่อยให้พืชออกมานะครับซึ่งตัวนี้เขาก็ใช้ผสมปุ๋ยในการที่ทำปุ๋ยละลายช้าเช่นเดียวกันในเกษตรกรที่เขาเป็นหัวก้าวหน้าหน่อยนะครับแล้วก็พวกภูไมท์พวกซิลิก้าพวก silicic acid กรดซิลิคอนพวกนี้ ในภูไมท์เนี่ยมันจะละลายน้ำได้ดีทำให้พืชดูดได้ง่ายนั่นเองเพราะนั้นถ้าใครจะไปซื้อซิลิคอนมาพ่นเนี่ย จริงๆก็เอาภูไมท์เนี่ยภูไมท์ซัลเฟตภูไมท์พวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้ววิธีการใช้ยังไงภูไมท์ซัลเฟตพวกนี้นะครับ วิธีการใช้เริ่มจากภูไมท์กระสอบขาวนะครับอันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ชมรมเกษตรปลอดสารพิษนะครับ คุณสมบัติพวกภูไมท์ไอปกตินะครับช่วยให้ดินมีซิลิก้าอยู่ในรูปที่สามารถดูดได้ เขาว่ากันว่าประมาณ 70% ที่มันละลายน้ำได้นะครับอยู่ในภูไมท์พวกนี้พวก silicic acid มันจะทำให้พืชล้มยากเพราะมันเกี่ยวกับพวกผนังเซลล์โครงสร้างเซลล์ให้มันแข็งแรง ใบก้านพวกนี้แข็งแรงไม่ล้มง่ายไม่หักง่ายนะครับทำให้ปุ๋ยที่ละลายเร็วในเวลาผสมปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยละลายช้าได้ แล้วก็มันสามารถทำลายสารพิษและดึงสารพิษที่เป็นอันตรายต่อพืชได้เวลาเราฉีดพ่นที่มันตกค้างในดิน ข้อสุดท้ายก็คือช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินคือมันอุ้มน้ำอุ้มอะไรทำให้ดินร่วนซุยเพราะมันคล้ายๆกับพวกยิปซัมก็ว่าได้นะครับ ส่วนวิธีใช้ภูไมท์ก็ถ้าใช้เดี่ยวหว่านกระจายทั่วทรงพุ่มหรือทั่วทั้งแปลง ไร่หนึ่งก็ใช้ประมาณ 40-80 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีก็1ต่อ5ภูไม้1ปุ๋ยเคมี1ปุ๋ยเคมี5นะครับขออภัยด้วย ส่วนใช้ผสมปุ๋ยหมัก1ต่อ10ภูไม้1ปุ๋ยอินทรีย์10นะครับถ้าใช้ในกระถางประมาณกระถาง 1-2 ช้อน อย่าใช้เกินที่อัตราเขากำหนดนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยว จะคุยในช่วงท้ายว่ามันมีข้อเสียยังไงถ้าใส่เยอะนะครับ ต่อมาเป็นภูไมท์ซัลเฟตเมื่อกี้ภูไมท์ธรรมดาใช่ไหมครับอันนี้ภูไมท์ซัลเฟตที่ดัดแปลงมาจากภูไมท์ปกติ นะครับซึ่งนำภูไมท์ปกติเนี่ยไป mix ไปรวมผ่านกระบวนการต่างๆกับฟอสโฟยิปซัมนะครับได้เป็นภูไมท์ซัลเฟต คุณสมบัติของกระสอบแดงเนี่ยช่วย มันมีองค์ประกอบของหินภูเขาไฟหรือภูไมท์เนี่ย 30% ตามที่ผมกล่าวมานะครับมีซัลเฟตแคลเซียมฟอสฟอริกแมกนีเซียมเหล็กสังกะสี นะครับ pH ตัวนี้ไม่ใช่ 6.5 อยู่ที่ 4.5 นะครับ และวิธีการใช้ก็คือรองก้นหลุมก็ได้แล้วก็หว่านก็ได้นะครับพวกนี้ มันจะได้ผลดีในจริงๆถามว่าใช้ในทุกพืชไหมภูไม้เนี่ยใช้ในการปลูกพืชได้ทุกชนิดเลย นะครับอันนี้ได้ทุกชนิดเลยบ้านเราก็ปลูกพืชไม่เยอะหรอกพวกข้าวมันอ้อยเนี่ยเป็นส่วนใหญ่พวกยางพาราพวก ทุเรียนพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับพวกปาล์มพวกยางเนี่ยใช้ได้หมดนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของภูไมท์ซัลเฟต แล้วอัตราการใช้เนี่ยก็ใช้เหมือนกันกับกระสอบขาว 40-80 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านและก็ไถกลบพวกนี้นะครับ แล้วก็การใช้พวกนี้เนี่ยสอบแดงเนี่ยต้องรู้นะครับว่า พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่นิยมใช้ในดินเค็มหรือดินด่างเพราะ pH มันต่ำประมาณ 4.5 ตอนนั้นเอง ไม่ควรใช้ในดินกรดนะครับถ้าดินเป็นกรดเนี่ยไม่ใช้นะครับกระสอบแดงเนี่ยไม่เอานะครับปรับ สภาพเปลี่ยนกรดก่อนให้มันอยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ค่อยไปใช้กระสอบเหลืองแต่กระสอบแดงเนี่ยใช้ในดินเป็นด่างหรือดินเค็มเพื่อปรับสภาพและทำให้ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่บางคนเขาก็ใช้พวก ภูไม้หรือซีโอไลท์สเมกไทของชมรมนี้นะครับ ผสมวัสดุเห็ด นะครับผสมวัสดุเห็ด3ส่วนใช้ภูไม้3ส่วน วัสดุเห็ด97ส่วนก็คือ3ต่อ97นั่นแหละนะครับ โดยไม่ต้องใช้ยิปซัมหรือปูนขาวอีกใช้ภูไม้ซัลเฟตพอ จะทำให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้กระสอบเหลืองทีนี้กระสอบเหลืองเนี่ยกระสอบแดงเนี่ยมีภูไม้30ใช่ไหมครับ กระสอบเหลืองเนี่ยมีภูไม้อยู่ประมาณ 50% ส่วนเหล็กแคลเซียมฟอสฟอริกพวกนี้ จนถึงสังกะสีเนี่ยมีเท่ากันนะครับแต่ pH ตัวนี้อยู่ที่ 6.5 นะครับเพราะนั้นสอบเหลืองใช้กับดินที่ pH ปกติ สอบแดงใช้กับดินด่างหรือดินเค็มนะครับ พวกนี้ก็ใช้คล้ายๆกันพวกรองก้นหลุมหว่านพวกนี้อัตราเดียวกัน นะครับอัตราเดียวกันใช้ได้ในพวก ไม้ผลพืชผักใช้ได้พืชต่างๆพืชหัวอะไรใช้ได้หมดตามรายละเอียดนี้เลยนะครับพวก สมุนไพรอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับไม่จำกัดพืชตัวนี้นะครับพวกภูไม้เนี่ย ส่วนอัตราการใช้ก็อัตราเดียวกัน 40-80 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ถ้าเป็นดินกรดให้ไปปรับ pH ก่อนค่อยใส่ตัวนี้นะครับถ้าเป็นดินด่างไม่ใส่กระสอบเหลืองไปใส่กระสอบสีแดงนะครับอันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะครับวิธีการใช้ พวกผลิตเห็ดนะครับพี่น้องที่ผลิตเห็ดเขาก็ใช้พวกไม้ซัลเฟต3ส่วนเพราะเห็ด97ส่วน เขาจะไม่ได้ใส่ยิปซัมกับปูนขาวใช้ตัวเดียวจบเลยนะครับผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ข้อควรระวังมีอะไรบ้างเกี่ยวกับการใส่ภูไมท์ซัลเฟตไม่ว่าจะเป็นสอบเหลืองหรือสอบแดงก็ตามนะครับ มันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียเช่นเดียวกัน ข้อควรระวังนะครับ หากท่านใส่ปริมาณมากเกินไป นะครับมันจะจับตรึงไนโตรเจนและธาตุอื่นๆไว้จนพืชไม่สามารถใช้ได้หรือใช้ได้ไม่พอเพียง ทำให้เกิดอาการขาดธาตุอาหารโดยเฉพาะพวกไนโตรเจนมันจะมีอาการใบเหลืองซีดแคระแก่นให้เห็นภาพนี้เป็นข้าวโพด อยู่ที่สวนศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์นะครับ ถ้าถามว่าใส่ปริมาณมากทำไมมันไม่ดี นะครับทำไมไม่ดีแล้วจะมีงานวิจัย เล่าให้ฟังช่วงท้ายๆนะครับ ด้วยคุณสมบัติภูไมท์เนี่ยหรือภูไมท์ซัลเฟตมันเป็นรูพรุน มันสามารถจับยึดเกาะธาตุอาหารที่เราไม่ต้องการให้เสียได้ ในปริมาณที่เขาต้องการเนี่ยมันจับยึดเกาะและมันปล่อยให้พืชได้ทันเวลา แต่ถ้าเราใส่มากเกินไปเนี่ยตัวยึดเกาะมันมาก เราใส่ลงไปเนี่ยมันยึดเกาะยังไม่หมดมันยังไม่ปล่อยพืชก็ใช้ไม่ได้ เพราะนั้นไอ้คุณสมบัติในการยึดเกาะ พวกธาตุอาหารนี่แหละครับ จึงต้องมีความระมัดระวังในการใส่ให้ใส่ตามอัตราที่เขาแนะนำนะครับอย่าใส่เกินเพราะถ้าใส่เกินปุ๊บแทนที่มันจะงาม ต้นข้าวโพดต้นพริกอะไรของท่านจะงามมันกลับจะเหลืองเพราะพืชมันดูดธาตุอาหารไม่ได้เนื่องจาก พวกภูไม้มันยึดไว้นั่นเองนะครับ มาดูงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับภูไมท์ซัลเฟตพวกนี้มีงานวิจัยอะไรรองรับไหมที่พูดมานะครับ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยอิทธิพลการใช้ภูไมท์ซัลเฟตร่วมกับปุ๋ยพืชสดพวกสโนนะครับต่อการเจริญเติบโตของผลผลิตข้าวและการปลดปล่อยแก๊สมีเทน ของคุณ ดวงสมรตุลาพิทักษ์คุณพัชรีแสนจันทร์คุณเกศสุดาเดชพิมล คุณเทพฤทธิ์ตุลาพิทักษ์คุณภัทรพรต่อพลขอขอบพระคุณนักวิจัยทั้ง5ท่านนี้ด้วยนะครับในงานวิจัยอิทธิพลการใช้ภูไมท์ซัลเฟตร่วมกับปุ๋ยพืชสดต่อการเจริญเติบโตของผลผลิตข้าวและการปลดปล่อยแก๊สมีเทนนะครับ ตัวนี้เป็นตารางนะครับเกี่ยวกับ ปริมาณแก๊สมีเทนเขาทำอยู่5ทรีทเมนต์หรือ5ซ้ำนะครับเกี่ยวกับพวกสโนพวกภูไมท์ซัลเฟตใช้ร่วมกันไม่ใช้ร่วมกันพวกนี้มันมีอยู่5ซ้ำซึ่งรายละเอียดจะไม่ได้พูดให้ฟังมากนักนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เป็นการเจริญเติบโต พวกความสูงน้ำหนักรากนะครับระหว่างใช้สโนอย่างเดียวใช้สโนบวกกับภูไมท์ซัลเฟตและเพิ่มปริมาณขึ้นสโนกับภูไมท์หรือภูไมท์เดี่ยวๆพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปริมาณผลผลิตนะครับตัวนี้ปริมาณผลิตสามารถดูได้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายนะครับ งานวิจัยนี้นะครับเขาสรุปว่าอย่างนี้นะครับ การใช้สโหนเป็นปุ๋ยพืชสดทำให้การเจริญเติบโตของผลผลิตข้าวเนี่ย นะครับและการปลดปล่อยแก๊สมีเทนเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็คือ ใช้สโหนเนี่ยผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นจริงแก๊สมีเทนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่กรณีที่2การใช้สโหนร่วมกันกับภูไมท์ซัลเฟตที่เขาแนะนำใส่ภูไมท์50 กิโลกรัมต่อไร่เนี่ย ไม่สามารถลดปริมาณการปล่อยแก๊สมีเทนได้แต่ จะทำให้การเจริญเติบโตและผลผลิตข้าวเนี่ยดีกว่าใช้สโหนอย่างเดียว ใช้ยิปซัมเห็นนะครับ ไม่สามารถลดแก๊สได้แต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ประเด็นถัดมา การใช้สโหนร่วมกับภูไมท์ซัลเฟตที่มีอัตราสูงขึ้นกว่า50 กิโลกรัมต่อไร่ที่เขาแนะนำเนี่ย สามารถยับยั้งการปลดปล่อยแก๊สมีเทน ลดลงแต่นะครับจะมีผลทำให้การเจริญเติบโตของข้าวลดลงเนื่องจาก ธาตุอาหารในดินถูกตรึงไว้พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อันนี้ก็สรุปให้เห็นว่านะครับ การใช้ภูไมท์ซัลเฟตเนี่ย ถ้าใช้ในอัตราที่เขาแนะนำ จะเป็นประโยชน์กับพืช แต่ถ้าใช้ปริมาณมากเกินที่เขาแนะนำจะเป็นผลเสียกับพืชเพราะมันดูดตรึงธาตุอาหารไว้ไม่ให้พืชใช้ได้นั่นเองนะครับข้อนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าใส่ไปเยอะๆแล้วเอาแทนที่มันจะเขียวมันกลับเหลืองซะงั้นเนื่องจากสาเหตุนี้แหละครับนะครับ แล้วภูไมท์ซัลเฟตภูไมท์พวกนี้หาซื้อที่ไหนนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะครับ จริงๆก็อยากส่งเสริมเกษตรอินทรีย์นั่นแหละมีบ้านเราก็น่าจะมีเจ้าเดียวนะครับของไทยกรีนโกนะครับที่เป็นเจ้าใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ผมเคยสั่งซื้อมาก็สั่งซื้อง่ายมีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลย นะครับไม่ได้มีแต่พวกนี้นะแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้เยอะแยะเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ BT พวกไตโคเดอร์มาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผม ก็สั่งมาใช้เหมือนกันนะครับ เว็บไทยกรีนโกพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าไปดูได้นะครับตัวนี้ผมก็ว่าราคาก็โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับภูไมท์ปกติยังไม่ได้แปรรูปเป็นภูไมท์ซัลเฟตพวกนี้ ราคา 20 กิโลนะครับ170 บาทต่อกระสอบเขาให้สั่งขั้นต่ำ5กระสอบก็ถึงจะส่งนะครับ น่าจะส่งเป็น โลจิสติกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพวกนี้ ตัวกระสอบเหลืองนะครับ ขั้นต่ำ5กระสอบบรรจุ20 กิโล160 บาท สอบเหลืองเนี่ยมันจะมีเป็นผงกับเป็นเม็ดก็มีนะครับอันนี้เป็นผงเนาะ160ส่วนเป็นเม็ดเนี่ย180น่าจะเป็นค่าปั้นเม็ดนะครับเพราะคุณสมบัติเหมือนกันเลยขั้นต่ำ5กระสอบ ส่วนกระสอบแดงเป็นผง20 กิโลกรัมเช่นเดียวกัน160นะครับ อันนี้เป็นสีแดงปั้นเม็ดนะครับ180น่าจะค่าปั้นเม็ดเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแร่ภูไมท์นะครับ พวกภูไมท์ซัลเฟตที่เป็นเกษตรกรได้ถามมานะครับก็ได้ นำข้อมูลเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก็สรุปทิ้งท้ายนะครับภูไมท์คือได้จากหินแร่ภูเขาที่เขาไปถลุงมานะครับแล้วนำมาทำกระบวนการ มันมาบดมันให้ละเอียดได้เป็นภูไมท์นะครับส่วนภูไมท์ซัลเฟตเนี่ย เขานำตัวภูไมท์แหละมา mix นะครับมาผสมรวมกันผ่านกระบวนการกับฟอสโฟยิปซัมนะครับเพราะนั้นภูไมท์ซัลเฟตพวกนี้จึงมีคุณสมบัติส่วนหนึ่งเป็นของยิปซัม มันจะมีกระสอบเหลืองและกระสอบแดงของชมรมเกษตรปลอดสารพิษนะครับเหลืองเนี่ยใช้ใน pH ดินปกติแต่ถ้าเป็นแดงเนี่ยใช้ใน pH ที่เป็นด่างหรือดินเค็ม นะครับเหลืองเนี่ยกับภูไมท์ธรรมดาเนี่ยจะมี pH ประมาณ 6.5 แต่ถ้าสอบแดงเนี่ย pH ประมาณ 4.5 มันจะต่ำเขาถึงใช้ในดินด่างหรือดินเค็มนั่นเองนะครับ แล้วก็พวกภูไมท์พวกนี้นะครับ มีคุณสมบัติ เป็นรูพรุน จับยึดเกาะธาตุอาหารได้ดี ข้อควรระวังในการใส่คืออย่าใส่เยอะอย่าใส่ในปริมาณที่เกินเขากำหนดนะครับ จากที่พืชเขียวๆอาจจะเป็นเหลืองได้นะครับและใส่หวานอัตราต่อไร่เนี่ยใช้อัตราเดียวกัน 40-80 กิโลกรัมต่อไร่นะครับแต่ไม่ใช่มากก็ลองก้นหลุมก็ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูไมท์ซัลเฟตที่เพื่อนๆเกษตรกรถามมาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คนจริงคนไม่จริงคนจริงไม่ต้องพูดกันมากพูดคำสองคำพอคนไม่จริงพูดกันไม่รู้จบ การดูถูกผู้อื่นนี่มันก็น่าแปลกน่าอัศจรรย์ที่ว่า คนโง่กลับจะดูถูกผู้อื่นมากกว่าคนฉลาดท่านพุทธทาสภิกขุ ดูท่อนไม้นี้สิสั้นหรือยาวสมมุติว่าคุณอยากได้ไม้ที่ยาวกว่านี้ไม้ท่อนนี้มันก็สั้น แต่ถ้าอยากได้ไม้ที่สั้นกว่านี้ไม้ท่อนนี้มันก็ยาว หลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ